พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ท่าน การเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้เป็นวัน First Day Trade ของบริษัท The KLINIQ คลินิกเวชกรรม เราเป็นคลินิกเวชกรรมเจ้าแรกในตลาดหลักทรัพย์ ก็วันนี้เปิดมาค่อนข้างรู้สึกตื่นเต้นดีใจนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นให้การตอบรับที่ดีนะ อีกมุมหนึ่งนอกจากเราดีใจแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแรง pressure เราเหมือนกันนะครับว่าการที่นักลงทุนให้การตอบรับดีขนาดนี้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อสะท้อนความคาดหวังของนักลงทุนและผู้ถือหุ้น ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว The KLINIQ ก็ The KLINIQ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ทีมผู้บริหารพนักงานสำคัญที่สุดเลยก็คือคนไข้นะครับกว่า สองแสน คนของ The KLINIQ นะครับที่เป็นลูกค้ากันมายาวนานกว่า สิบ ปีเลยนะครับตลอดที่เปิดมานะเราก็สัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ทีมแพทย์บุคลากรของเรานะให้เจริญเจริญพัฒนาก้าวหน้าอัปเดตความรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับในอนาคตเงินที่ได้จากการระดมทุนหลักๆ จะมาใช้ในการเรื่องของการเจริญเติบโตของบริษัทก็จะเป็นเรื่องของการขยายสาขา การจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ได้มาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ เพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของการขยายศูนย์ศัลยกรรมในอนาคตที่เดิมเนี่ยเริ่มเต็มแล้ว เป้าหมายปีนี้เราเป็นเรื่องแผนเปิดสาขามากกว่าอย่างเนี่ยเราแผนเปิดสาขาอยู่ที่ หกถึงสิบ สาขาต่อปี ครึ่งปีแรกตอนนี้ก็เปิดไปแล้ว หก สาขา ครึ่งปีแรกปิดตัวเลขรายได้ไปที่อยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านบาทรายสุทธิประมาณ ร้อย ครับ มั่นใจว่าเราก็จะมีการเติบโต คือแต่เดิมเนี่ยเราเติบโตแบบ conservative ด้วยเงินของเราเองนะอนาคตเนี่ยพอมีเงินจากการลงทุนเนี่ยมั่นใจว่าเราจะมีการเติบโตที่สามารถ aggressive ได้มากยิ่งขึ้นนะครับจุดเด่นของ The KLINIQ หลักๆเลยนะครับเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานนะทีมแพทย์พยาบาล ผู้ช่วยแพทย์ เรามีแพทย์หลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นศัลยแพทย์วิสัญญีแพทย์สูตินรีแพทย์ซึ่งแพทย์เราเนี่ยมีการอบรมความรู้อย่างต่อเนื่องเลยนะทีมพนักงานให้บริการนะแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ได้รับ ยู เอส เอฟ ดี เอ เนี่ยบางประเภทเนี่ยมากที่สุดในเอเชียแปซิฟิกด้วยซ้ำเยอะกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยซ้ำเรื่องของ branding นะครับที่แข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรีเซนเตอร์ที่มีคุณอ้ำพัชราภาปกติคุณอ้ำเนี่ยไม่ยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับคลินิกไหนเลย เรื่องของการขยายสาขานะครับเรามีสาขาเนี่ยที่ครอบคลุมเนี่ยทั่วทุกจังหวัดของประเทศ ครอบคลุมมากที่สุดในกลุ่มแบรนด์พรีเมียมของเรา ธุรกิจการแพทย์ความงามครับการแข่งขันเนี่ยก็อาจจะมีเยอะกว่า Beauty Market อยู่บ้าง แต่ว่าเราเนี่ยเป็น Health and Beauty Business นะครับคือการแพทย์บวกความงามนะครับก็คือเราเนี่ยการดูแลของเราเนี่ยไม่ใช่ร้านเสริมสวยนะเราเป็นคลินิกที่มีเรื่องของ license ของแพทย์ในการให้การรักษาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ต้องได้รับอย.เครื่องมือแพทย์ต่างๆยานะครับก็ต้องได้รับอย.นะและเราเน้นเรื่องของ ยู เอส เอฟ ดี เอ เป็นสิ่งสำคัญก็คืออย.ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาด้วยศูนย์ศัลยกรรมเปิดไปประมาณ คิว สอง ปีนี้ เจ็ดร้อย ตารางเมตรครับเป็นศูนย์ศัลยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในสยามสแควร์ตอนนี้เนี่ย capacity ใช้ไปก็ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มใกล้ๆเต็มร้อยแล้วจะต้องมีแผนหาขยายที่เพิ่มเติมครับจริงๆประเทศศักยภาพใกล้ๆบ้านเรามีเยอะนะครับว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนามลาวสาขาที่เซ็นทรัลอุดรเราเนี่ยครับก็มีลูกค้าจากลาวเข้ามาใช้บริการตั้งเกือบครึ่งหนึ่งครับวันเสาร์อาทิตย์นี่ทะเบียนลาวแทบทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจุดแข็งของ The KLINIQ เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญนะที่ทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งและที่สำคัญเนี่ยหลังจากที่เราได้ระดมทุนเข้าเป็นบริษัทแรกในตลาดหลักทรัพย์แล้ว เรามั่นใจว่าเราก็จะมีเรื่องของระบบการควบคุมภายในที่ผ่านมา The KLINIQ เราตั้งแต่เปิดมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เลยนะครับเพราะว่า The KLINIQ เราเนี่ยมี ฝ่ายแพทย์ที่เหมือน set position เหมือนเป็น academy ในเรื่องการ training ของแพทย์เต็มตัวอยู่แล้ว ซึ่งเราเนี่ยถือว่าเป็นคลินิกที่มีเรื่องการ training เนี่ยแข็งแกร่งอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะบริษัทยาระดับ global บริษัทเครื่องมือแพทย์ระดับ global ที่เขามาดูงานเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเออที่เนี่ย training กันเข้มข้นมาก เราเนี่ยมีการส่งทีมแพทย์เราไป train กับโรงโรงเรียนแพทย์ชั้นนำอย่างต่อเนื่องทุกปีครับแล้วก็มี train in-house ภายในเองเนี่ยทุกวันทุกอาทิตย์ train อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ก็จะมีการอัปเดตความรู้ ผลการรักษาดี คนไข้ก็จะเยอะนะครับลูกค้ามาใช้บริการก็จะเยอะ รายได้แพทย์ก็จะสูงขึ้นด้วยเมื่อเทียบกับ market ทั่วไป ฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็ทำให้แพทย์เนี่ยอยู่กับเรานานนะครับเราต้องการที่จะเป็นผู้นำในธุรกิจ Health and Beauty ตอนนี้ The KLINIQ เรามีอยู่ สี่ แผนกหลักแล้วคือแผนกผิวหนัง ดูแลรูปร่าง ศัลยกรรมตกแต่ง แล้วก็เรื่องของ wellness อนาคตเนี่ยสี่แผนกเนี้ยก็จะมีการขยายตัวมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดียิ่งขึ้นนะครับเรื่องของเงินทุนเรื่องของทีมต่างๆ ในการที่จะเข้ามาร่วมมือนะครับทีมงานมืออาชีพเนี่ยก็จะพร้อมที่จะเข้ามาร่วมงานกับเรามากขึ้นในการพัฒนาองค์กรของเรา The KLINIQ เรานะเปิดมา สิบสาม ปีแล้ว ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา เราเติบโตด้วยเงินทุนของเราเองเติบโตแบบ double digit มาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยยิ่งมีแหล่งเงินทุนนะครับจากเงินระดมทุนเข้ามาเสริมเนี่ยผมก็มั่นใจว่าเราจะมีการเติบโตต่อเนื่องอย่างมั่นคงยิ่งขึ้น พร้อมกับมีการปันผลให้กับผู้ถือหุ้นและนักลงทุนอย่างต่อเนื่องครับ
ถ้าพูดถึงถึงหนี้สินต่อทุนเราเราเป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้เงินกู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหนี้สินต่อทุนถ้าเราไม่พูดถึง accounting technique ที่มัน เปลี่ยนไปในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับถ้าเรา basic อดีตที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยจะอยู่ต่ำหนึ่งเลยนะฮะ ศูนย์จุดแปด นะครับนะครับเพราะฉะนั้นหลังระดมทุนเข้ามาก็คงต่ำกว่านั้นอีกเยอะครับ
เป็นความภูมิใจของผู้บริหารนะครับ ที่นักลงทุน ให้โอกาสอย่างที่คุณหมอเรียนนะครับ ให้โอกาสในการจองซื้อ แล้วพอเข้าเทรดก็ยังให้โอกาสในการที่จะอุดหนุนนะครับ ราคามันก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นราคาที่น่าภูมิใจนะครับ ก็อย่างที่เคยตอนเราโรดโชว์เราก็บอกไว้ว่ามันเป็นถ้าจะลงทุนในธุรกิจนี้มีหุ้นตัวเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็มีส่วนช่วยนะครับใน investor ที่อยากหาธุรกิจที่ดีๆ แล้วก็ไม่มีทางเลือกในการลงทุนในนี้นะครับมันก็จะช่วยเสริมได้อย่างที่เห็นนะ
จริงๆตอนนี้เราเป็นผู้นำอยู่แล้ว แต่ว่าเราตอนนี้เราเซตเราเนี่ยเราต้องการให้คลินิกเราเนี่ยมาตรฐานเหมือนกับโรงพยาบาล แต่ว่าเราจะจุดเด่นตรงที่ว่าเราสามารถที่จะมีสาขาเนี่ยเข้าถึงคนไข้เข้าถึงบริโภคได้ในหลาย ๆ area นะครับนั้นเนี่ยตอนนี้ถามว่าแล้วเรามองใครเป็นคู่แข่ง เรามองโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะครับที่เราต้องการเอาเรื่องระบบ system มาตรฐานห้องปลอดเชื้อต่างๆเขาเนี่ยเอาเข้ามาใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์จริงเอกชัยช่วยมาตั้งแต่เข้ามาเลยตั้งแต่แรกเลยนะครับในเรื่องของให้คำปรึกษาในเรื่องการเซตศูนย์ศัลยกรรมนะครับเพราะศูนย์ศัลยกรรมเนี้ยเราเปิดเป็นแบบ hospital standard เลยครับก็คือเป็นแบบมาตรฐานโรงพยาบาลเลยไม่ว่าจะเป็นห้องปลอดเชื้อ sterile room clean room นะครับห้อง negative pressure ซึ่งพวกนี้ครับมันส่งผลต่อการรักษาคนไข้ให้ได้มาตรฐานนะครับคือจะไม่เหมือนกับเราเดินเข้าไปคลินิกศัลยกรรมทั่วไปที่เข้าไปปุ๊บเป็นแค่ทาสีติดแอร์เอาเตียงมาตั้งทำเนี่ยของเรามีระบบปลอดเชื้อนะครับเตียงผ่าตัดได้มาตรฐานเครื่องมือดมยา ระบบแก๊สดมยาเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้แค่แบบ ผู้ช่วยพยาบาลมา drip ยาสลบอะไรเงี้ยครับเราเป็นระบบท่อ pipeline ต่อแก๊สดมยามาเลย ซึ่งพวกนี้มันลงทุนเป็นล้านๆแต่เราก็พร้อมที่จะลงทุนอย่างเต็มที่เพราะว่ามันมีความ safety ต่อคนไข้มากกว่า